สวัสดีค่ะทุกคนอันนี้เราก็ มาอีกป่าหนึ่งแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้เห็ดอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเห็ดหนังแกะค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปไว้เล่นๆนะคะ มันใหญ่มาก นี่ค่ะแต่เราไม่เอานะคะ ตาถ่ายให้ดูเฉยๆนะคะ มันใหญ่มาก <laughs> ใหญ่จริงๆเนี่ยค่ะสำหรับใครอยากได้ เห็ดหนังแกะนะคะมาเลยนะคะ แถวสโนว์ซานะคะ เนี่ยเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่ ไปทำ น้ำพริกเบคอนนะคะโหอร่อยมาก จะบอกให้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ไซส์กำลังน่ารักตะมุตะมิ นี่ค่ะ เจอเห็ดเหลืองแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า จริงๆเราอยากได้เห็ดสเตนโซปนะคะ อุ๊ยอันนั้นมันติดกับ เสียดายอ่ะ นี่ก้านมันใหญ่นะคะเพราะปีนี้ อุดมสมบูรณ์ค่ะทุกคน
นางมานอร์เวย์นางจะหาผู้นะคะ แต่นางไม่ได้ผู้ค่ะนางมาหาได้เห็ดค่ะ
จบค่ะ
เห็ดค่ะผู้เห็ด
ผู้เห็ดค่ะเห็ดค่ะ มันเล็ก พี่วาข้างบนนี่ นี่
โอ้ย
ใหญ่ๆอยู่เด้อ
อยากได้สเตนโซปของเรื่องค่ะ
อันนี้ค่ะออเดอร์ไปก่อน ตามออเดอร์นะคะ มีคนมาเด็ดแล้วนะเพราะว่ามันมีรอยเนี่ย เนี่ยค่ะโอ้ โหมันกำลังจะแบ่งบานน่ะ เนี่ย พี่วาตรงนี้ตุมๆสวยเลย เห็นไหมคะทุกคน โหก้านจะยาวมากเลยนะคะ ที่นี่ก้านคือยาวมากนะคะ บ่งบอกว่าปีนี้คือน้ำเยอะ จริงๆแบกนิดนึงค่ะ นี่ เก็บนะคะ โอ้เก็บเห็ดที่นอร์เวย์สนุกมากค่ะ ปีนี้เห็ดเหลืองสนุกมากค่ะ การเก็บเห็ดเหลือง ไม่รู้นะพ่อตาเพิ่งมาปีแรก <laughs> แต่แค่มาปีแรกก็สนุกแล้วค่ะ ชอบโอ้นี่เห็นไหมคะ นางขึ้นแบบ อันทางนี้ก็คือ นี่ค่ะลำต้นมันยาวมาก หมายถึงว่าไอ้ตัวหญ้าตัวอะไรแถวเนี้ยมันเถาวัลย์แถวเนี้ยมันสูงกว่ารอบที่แล้วที่ตาไปเก็บที่นู่นนะคะโอ้โหยาวมากค่ะทุกคน เห็นไหมคะว้ายเสียดายหักลำต้นมันยาวมาก โอ้ยฉันต้องแหวกเฮ้ยเห็นไหมคะโอ้ยทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่ามันมีไม้ค้ำตายอยู่ โชคดีว่าเห็ดเนี้ยเวลาเราถอนออกมา มันก็จะเกลี้ยงๆนะคะ มันก็จะง่ายหน่อย ไม่ต้องมาตัดตลอด บางทีมันก็เหมือนชีสอยู่นะคะทุกคนต้องเอาไปทั้งกอเลยนะคะแซ่บเห็นไหมคะเหลืองๆนี่ต้องแหวกค่ะโอ้ตอนนี้ดอกใหญ่อยู่นะอ้อขอบคุณค่ะเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ลูกขออนุญาตนะคะ มาเก็บเห็ด เห็ดเหลืองนะคะทุกคน โอ้ อันนี้กอใหญ่อยู่ ยาว นี่ ดูเหมือนไม่ยาว แต่คือมันซ่อน มันซ่อนลงไปนะคะ มันแอบลงไปอ่ะทุกคนเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม มันแอบ ตาก็ต้องแหวก โอ้ กอนี้ค่ะ สวย โอ้โห แม่เจ้า เยอะมากค่ะ แต่อีฉันไม่เก็บนะคะ วันนี้ฉันเก็บเห็ดเหลืองนะคะ พี่สาวเราเขาไม่กินนะคะ ก็เลยไม่ได้เก็บเห็ดนั้น แต่ว่าเห็ดเหลืองอร่อย เอาไปผัดน้ำพริกนะคะ โห อร่อยมาก ใหญ่อยู่นะทุกคน นี่ โอ้ ว้าว เห็นไหมคะ ป่านี้นะคะ ก็เราก็จะเดิน คือเห็ดอะมันไม่ได้อยู่แบบ อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ มันจะแบบอยู่แบบต้นสองต้นเงี้ยค่ะ แซมไป ไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มก้อนเหมือนที่เราเก็บวันก่อนนะคะ โอ้ แต่ว่าที่เนี่ยคือลำต้นมันค่อนข้างใหญ่เลยค่ะทุกคน อันนี้ตาโดนนางแล้ว เอานางไปหน่อย นี่ค่ะ เดี๋ยวดูอันนี้นะคะ ดูนะคะ นี่ลำต้นใหญ่ อ่ะ เห็นไหม นางก็จะอยู่กันแค่เนี้ย ยอมๆ อันนี้ดอกใหญ่ สวยอยู่ นะคะ นี่ไม่เห็นอะไร โอ้ น่าจะเป็นลูกสแตนโซป เดี๋ยวดูกัน แหวกนิดนึงนะคะ นี่ ที่นางอยากได้นะคะ มาดู โอ้ นี่ค่ะ สเตนโซป นี่ค่ะ สีมันจะเหมือนแบบช็อกโกแลตเนาะ ก็จะขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะ นี่ โอ้ยหัก รากมันลึกจริงๆเลยค่ะทุกคน เป็นหย่อมๆจริงๆค่ะที่เนี่ย ทีละจึ๊ก ทีละอัน ฮะ แป๊บหนึ่ง เห็ดเหลืองอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว 5 นาที 5 นาที 5 นาที เฮ้ย ใครมาเหยียบมันปะเนี่ย เออ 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 ไปแล้ว แป๊บนึง จะได้เห็ดเหลืองกลับบ้าน ดงเห็ดเหลืองค่ะ เออ เดี๋ยว ยม เฮ้ย แป๊บนึง โห เห็ดเหลืองกำลังบานเลยเนี่ย ขอน้อยนึงค่ะ เฮ้ย ตกใจ นึกว่าอะไร รีบนะคะ เพราะนางเรียกแล้ว พี่สาวเรียกแล้ว รีบรีบรีบ เห็ดเหลืองเยอะเลย ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย เป็นหย่อมๆ แต่ก็ได้หนึ่งตะกร้าเลยนะคะทุกคน โอ้ย เห็ดเยอะมาก แต่เป็นเห็ดที่เราไม่อยากได้นะคะ โอ้ย ไปต่อค่ะ อันนี้เรากำลังเดินกลับไปที่รถแล้วนะคะ เห็ดอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าป่านี้มีคนมาเก็บแล้วนะคะเนี่ย จริงๆ ฉันอยากได้เห็ดเหลืองอีก เอาให้เต็มตะกร้า ยานสเตนโซปนะคะทุกคน โอ้โห นางเท่าตายค่ะ สเตนโซปสีเหมือนจะแบบ เหมือนจะเป็นแบบสีช็อกโกแลตอะค่ะ เนี่ยนะคะ เสียดายมาก นางเฒ่าตายแล้ว ไปต่อค่ะ ทางกลับของเรา เจอนางฟ้าของเราค่ะ ขอเก็บหน่อยนะคะ นางฟ้าของฉัน โอ้ย เก็บไม่ดีนะคะ โอ้ย โอ้เสียดาย ลำต้นมันใหญ่มาก เนี่ยดูสิ โอ้ กิ่งมันออก กิ่งก้านมันออกนิดนึงนะคะ ไปค่ะ ดอกใหญ่อยู่นะ
โอ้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 ว้าว สวยมากเลย
สวยเลยเนี่ย
ว้าว
เก็บค่ะ
หลังเขาอย่าเหยียบ
ยุบ ขอประทานอภัยค่ะ ดอกกำลังบานสะพรั่งเลยนะคะ ก่อนนี้ใหญ่อยู่ โอ้โห เอามายังไงล่ะเนี่ย เอาทีละกอ เต็มค่ะ สุดท้ายก็เต็มนะคะ กลับแล้วนะคะ
ตอนที่เรามาปี
กลับแล้วค่ะ